คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ จะพามาที่ร้านอาหารไทยซีฟู้ดครัวชายคลอง ริมน้ำก็มีในห้องแอร์ก็มีที่นี่อยู่ถนนกาญจนาภิเษกครัวชายคลองอยู่เชิงสะพานข้ามคลอง บางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี มาคุยกับผู้จัดการร้านค่ะ คุณสุภรัตน์คุ้มอิน โน้ตสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โน้ตเล่าให้เราฟังหน่อยสิครัวชายคลองอาหารไทยซีฟู้ดของเรา วันนี้ภูมิใจนำเสนออะไรจ๊ะ
อย่างแรกเลยเป็นบรรยากาศร้านของเรานะคะ
ค่ะ
บรรยากาศร้านของเราเนี่ยจะติดริมคลอง จะได้บรรยากาศแบบว่านั่งริมคลองชิลๆพักผ่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เมนูของทางร้านก็จะมีเมนูเด็ดนะคะเมนูแรกเนี่ยก็จะเป็นแกงส้มปูไข่หน่อไม้ดองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ของเราเนี่ยจะใช้ปูไข่สองตัวโลจากเทียนทะเลอะค่ะ
อืม
เน้นไข่เต็มๆแน่นอน
และยิ่งหน่อไม้ดองเป็นไงจ๊ะ
หน่อไม้ดองเนี่ยรับมาจากสุพรรณบุรีค่ะเป็นชาวบ้านเนี่ยทำเอง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนน้ำแกงส้มนะคะ เราก็จะใช้วัตถุดิบที่เราปลูกเองนะคะ จัดเต็มเลยค่ะ ก็คือใส่เต็มที่เน้นเข้มข้น
ค่ะ
อร่อยค่ะ
เมนูนี้ต้องสั่งแล้วมาแบบหม้อไฟร้อนร้อน
ใช่
เมนูที่สองจ๊ะ
เมนูที่สองค่ะ เป็นปูม้านึ่งนะคะ
ค่ะ
เราจะใช้ปูม้าน้ำหนัก สี่ ตัวโล ส่งมาจากประจวบชะอำค่ะ
ค่ะ อืม
นำมานึ่งแล้วก็แกะพร้อมเสิร์ฟลูกค้าค่ะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเฉพาะของทางร้านเราแซ่บจัดจ้านค่ะ
ตัวใหญ่มากเนื้อเยอะ แกะให้เสร็จไม่ต้องกังวล และจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก ไปอีกหนึ่งเมนู
หอยเชลล์ผัดพริกเหลืองค่ะ
ค่ะ
หอยเชลล์ของเราเนี่ยก็ส่งตรงมาจากประจวบชะอำเหมือนกันค่ะสดแล้วก็ตัวใหญ่ก็จะผัดกับพริกเหลืองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คั่วให้หอมค่ะ ปรุงรสตามสูตรของทางร้านก็จะกลมกล่อมมาก
ไปต่อมาถึงกุ้งกันบ้างนะจ๊ะ
ก็จะเป็นกุ้งแชบ๊วยผัดพริกเกลือ เป็นกุ้งไซส์ใหญ่มาจากสงขลา ก็จะนำมาทอดก่อนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะพักไว้แล้วเราก็จะไปคั่วพริกคั่วเครื่องเทศอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปรุงรสสูตรของทางร้านเรา แล้วก็นำกุ้งลงไปคั่วผัดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ต่อจากนั้นสุดท้ายมาเมนูปลากันบ้าง
ต่อไปก็เป็นชูชีปลาอินทรีค่ะ อันนี้เป็นปลาอินทรีสดที่ตกมาปุ๊บเนี่ยแล้วคือส่งมาให้ทางร้านเลย
อืม
พริกแกงของเราเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน เรามีสวนสมุนไพรเราก็จะแบบ
อ๋อ
ใส่เต็มที่เลยค่ะนำมาผัดกับกะทิให้แตกมันก็จะเข้มข้นอร่อย
อืม
กลมกล่อมแน่นอนค่ะเมนูนี้
ครัวชายคลองเปิดกี่โมงจ๊ะ
เปิด สิบโมงเช้าค่ะ
ค่ะ
ปิด ห้าทุ่มค่ะ แต่ว่าครัวของเราเนี่ยจะปิดประมาณ สี่ทุ่มนะคะ
รับจัดเลี้ยงกันอย่างไรได้บ้างคะ มีหลายบรรยากาศมาก
ใช่ค่ะ มีหลายบรรยากาศ มีเป็นห้องส่วนตัวห้องจัดเลี้ยงประชุมสัมมนาค่ะ หรือว่าจะเป็นบรรยากาศริมน้ำริมคลองก็มีค่ะ
ค่ะ ค่ะอยากให้มาลองชิม เพราะที่นี่อาหารไทยซีฟู้ดแซ่บสดมากๆดีขอการันตีให้ครัวชายคลองเป็นอร่อย และ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน ครัวชายคลอง ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกร้านอยู่เชิงสะพานข้ามคลองบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน ครัวชายคลอง คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ